สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนพระวจนะของพระเจ้านะครับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่ในบทที่ 15 ด้วยกันนะครับ เช่นเคยนะครับ เราจะใช้ช่วงเวลาในช่วงแรกนี้ในการทบทวนนะครับ ประการแรกนะครับ การที่พระเจ้าได้ลองใจอับราฮัมนั้นนะครับ เพื่อจะแสดงว่าเขารักพระเจ้ามากกว่าทุกสิ่ง แม้แต่ลูกที่รักของเขานะครับ ประการที่2ครับทำไมพระเจ้ามีสิทธิ์ที่จะสั่งอับราฮัมถวายลูกเป็นเครื่องบูชาพี่น้องครับ เพราะว่านะครับพระเจ้ามีสิทธิ์เหนือทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง พระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตนะครับ ประการที่3ครับอับราฮัมคิดว่าพระเจ้าเปลี่ยนพระทัยเกี่ยวกับอิสอัคและพระผู้ช่วยให้รอดที่จะเกิดมาในเชื้อสายของอิสอัคหรือนะครับ พี่น้องครับไม่เลยนะครับไม่เป็นเช่นนั้นนะครับอับราฮัมรู้ว่าพระเจ้าจะทำตามพระสัญญาทุกประการนะครับ ประการที่4ครับเมื่ออิสอัคนะครับถูกมัดบนแท่นบูชานั้น เขาสามารถช่วยตัวเองได้ไหมนะครับ ไม่ได้นะครับเมื่ออิสอัคถูกมัดบนแท่นบูชานั้น เขาไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองให้หลุดพ้นไปจากสถานการณ์นั้นได้เลยนะครับ ประการที่5นะครับเมื่อมนุษย์เป็นคนบาปซึ่งจะต้องตาย มนุษย์จะสามารถช่วยตัวเองให้พ้นโทษของบาปนั้นได้ไหมพี่น้องครับ ไม่ได้เช่นกันนะครับ มนุษย์ไม่มีทางที่จะช่วยตัวเองได้เลยในเรื่องนี้นะครับ ประการที่6นะครับใครได้เตรียมแกะไว้ให้เป็นเครื่องบูชาที่จะตายแทนอิสอัคนะครับ แน่นอนครับในช่วงเวลานั้นพระเจ้าได้เตรียมแกะไว้เพื่อจะเป็นเครื่องบูชาที่ตายแทนอิสอัคนะครับ ประการที่7ครับ ถ้าแกะนั้นมีแผลหรือมีตำหนิจะให้เป็นเครื่องบูชาได้ไหมนะครับ จะใช้เป็นเครื่องบูชาไม่ได้พี่น้องครับ แกะที่จะใช้เป็นเครื่องบูชานั้นต้องปราศจากตำหนินะครับ ประการที่8นะครับภูเขาที่พระเจ้าสั่งให้อับราฮัมถวายเครื่องบูชานั้น ชื่อภูเขาอะไรนะครับภูเขาที่พระเจ้าสั่งให้อับราฮัมไปถวายเครื่องบูชานั้นนะครับ ชื่อว่าภูเขาโมริยานะครับ ประการที่9นะครับสถานที่ซึ่งเขาถวายแกะนั้นอับราฮัมเรียกอะไรนะครับ สถานที่นั้นนะครับเมื่ออับราฮัมไปถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้านั้น อับราฮัมเรียกสถานที่นั้นว่าเยโฮวายิเรหรือว่ายาเวยิเร ซึ่งมีความหมายว่าพระเจ้าทรงจัดหาไว้ให้ หรือพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมนะครับ เอาล่ะนะครับนั่นคือการทบทวนในบทที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้นะครับในบทที่15นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับยาโคบผู้ได้รับพระพรจากพระเจ้านะครับยาโคบผู้ได้รับพระพรจากพระเจ้าพี่น้องครับสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจและก็จดจำไว้สำหรับวันนี้ก็คือว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนแห่งตลอดเวลาและทรงรอบรู้ทุกสิ่ง มนุษย์เป็นคนบาปและช่วยตัวเองให้พ้นบาปไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งพระเจ้ามนุษย์ต้องเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าและวางใจในพระองค์จึงจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์นะครับและพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและไม่เปลี่ยนแปลงพี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้มีหลายตอนนะครับซึ่งแต่ละตอนนั้นเราจะค่อยๆอ่านไปด้วยกันนะครับก็พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอ่านพระคัมภีร์เยอะในช่วงนี้นะครับก็ไม่แปลกนะครับพี่น้องครับเราต้องทำความเข้าใจว่าในเมื่อเราเรียนพระคัมภีร์เราก็ต้องอ่านพระคัมภีร์จริงไหมครับนะครับฉะนั้นนะครับในประการแรกที่เราจะดูด้วยกันนะครับประการแรกในวันนี้นะครับสำหรับในบทที่15นะครับ จะเกี่ยวข้องกับประการแรกนะครับอิสอัคได้ภรรยาและลูก2คนนะครับส่วนนี้นะครับปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่24ข้อ67บทที่25ข้อ20และ26นะครับ
อิสอัคก็พาเธอเข้ามาในเต็นท์ของซารา มารดาของท่าน และรับเรเบคาไว้ เธอได้เป็นภรรยาของท่าน และท่านก็รักเธอ อิสอัคจึงได้รับการปลอบโยนหลังจากมารดาของท่านสิ้นชีวิต อิสอัคมีอายุ 40 ปี เมื่อท่านได้ภรรยาคือเรเบคา บุตรหญิงของเบทูเอล คนอารัม ชาวเมืองปัดดานอารัม น้องสาวของลาบันคนอารัม อิสอัคอธิษฐานต่อพระยาเวห์เพื่อภรรยาของท่าน เพราะนางเป็นหมัน พระเจ้าประทานตามคำอธิษฐานของท่าน เรเบคาภรรยาของท่านก็ตั้งครรภ์ ทารกทั้งสองก็เบียดเสียดกันอยู่ในครรภ์ของนาง นางจึงพูดว่า ถ้าทุกอย่างดีอยู่ ทำไมฉันเป็นอย่างนี้ นางจึงไปทูลถามพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสกับนางว่า ชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า และประชาชนสองพวกเกิดจากเจ้า จะต้องแยกกัน พวกหนึ่งจะแข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่ง พี่จะรับใช้น้อง เมื่อกำหนดคลอดของนางมาถึงแล้ว ก็มีลูกแฝดอยู่ในครรภ์ของนาง คนแรกคลอดออกมาตัวแดง มีขนอยู่ทั่วตัว เขาจึงตั้งชื่อว่า เอซาว ภายหลังน้องของเขาก็คลอดออกมา มือของเขาจับส้นเท้าของเอซาวไว้ เขาจึงตั้งชื่อว่ายาโคบ เมื่อนางคลอดลูกแฝดนั้น อิสอัคมีอายุได้60 ปี
พี่น้องครับเมื่ออับราฮัมชราแล้วนะครับซาราได้ตายก่อนสามีของนางนะครับอับราฮัมไม่อยากให้อิสอัคแต่งงานกับหญิงชาวคานาอันนะครับจึงอยากให้อิสอัคนั้นได้ภรรยาจากวงญาติของตนเองนะครับอิสอัคได้เชื่อฟังพ่อและก็ได้รับพรนะครับภรรยาของอิสอัคชื่อว่าเรเบคานะครับหรือว่ารีเบคานะครับเมื่ออิสอัคอธิษฐานแล้วพี่น้องครับพระเจ้าได้ให้เรเบคาหายจากการเป็นหมันนะครับเธอตั้งชื่อลูกแฝดนะครับและก่อนที่ลูกนั้นจะเกิดนะครับพระเจ้าได้บอกว่าสองคนนี้จะแตกต่างกันมากนะครับแท้จริงแล้วพระเจ้าทรงรู้เรื่องราวก่อนที่จะเกิดขึ้นเสียเองนะครับและก็ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ไม่รู้นะครับและเราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าก็คือพระเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนแห่งตลอดเวลาและทรงรอบรู้ทุกสิ่งนะครับ ประการที่2นะครับเอซาวไม่ได้ถือว่าคำสัญญาของพระเจ้ามีคุณค่าต่อตัวเขา ในปฐมกาลบทที่ 25 ข้อที่ 27 ถึง 34 นะครับ
เอซาวขายสิทธิบุตรหัวปี เมื่อเด็กชายทั้งสองนั้นโตขึ้นแล้วเอซาวก็เป็นพรานที่ชำนาญฝ่ายยาโคบเป็นคนเงียบๆอยู่ในเต็นท์ อิสอัครักเอซาวเพราะท่านรับประทานเนื้อที่เขาล่ามาแต่นางเรเบคารักยาโคบวันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้มอาหารอยู่เอซาวกลับมาจากท้องทุ่งหิวจัดเอซาวพูดกับยาโคบว่าขอให้ฉันกินของแดงนั้น ของแดงนั้นน่ะ เพราะฉันหิวจัดเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อว่าเอโดม ยาโคบว่าขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันวันนี้ก่อนสิ เอซาวว่าดูสิ ฉันกำลังจะตายอยู่แล้วสิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ฉัน ยาโคบว่าสาบานให้ฉันวันนี้ก่อน เอซาวจึงสาบานให้ และขายสิทธิบุตรหัวปีของเขาแก่ยาโคบยาโคบจึงให้ขนมปังและถั่วแดงต้มแก่เอซาว เขาก็กินและดื่มแล้วลุกไป ดังนี้เอซาวก็ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของเขา
ครับพี่น้องครับเอซาวเป็นลูกหัวปีของอิสอัคนะครับตามประเพณีสมัยนั้นนะครับลูกหัวปีจะได้รับสิทธิพิเศษและจะได้เป็นผู้ที่สืบทอดวงตระกูลของครอบครัวต่อไปนะครับคำสัญญาของพระเจ้าที่ให้แก่อับราฮัมและอิสอัคนั้นเกี่ยวข้องกับพระผู้ช่วยให้รอดที่สมควรจะตกทอดนะครับมาถึงเอซาวด้วยจริงไหมครับแต่เอซาวนะครับไม่สนใจในคำสัญญาของพระเจ้า เขามัวแต่นะครับมัวเมากับการเที่ยวไปในการล่าสัตว์และสนใจในสิ่งที่เกี่ยวกับโลกนี้เท่านั้นเอซาวไม่วางใจในพระเจ้าเหมือนกับอับราฮัมและก็อิสอัคใจของเอซาวนะครับเป็นใจที่เหมือนกับคาอินพี่น้องครับเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปที่ต้องการพระเจ้าเอซาวเลือกทางของตัวเอง พี่น้องครับแทนที่จะแสวงหาพระเจ้าเขากลับแสวงหาสิ่งต่างๆในโลกนี้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับใจของเราหลายคนก็เหมือนกับเอซาวหรือเปล่าคือแสวงหาสิ่งอื่นแทนที่จะแสวงหาพระเจ้าพี่น้องครับฝ่ายยาโคบนะครับลูกคนที่สองของอิสอัคนั้นเขาเป็นคนเงียบๆเคยอยู่กับแพะแกะเหมือนกับอับราฮัมและอิสอัคนะครับยาโคบสนใจมากเกี่ยวกับพระสัญญาของพระเจ้าเขาเห็นด้วยกับพระเจ้าในเรื่องความบาปนะครับและเขารู้ว่าเขาต้องพึ่งพระเจ้าในเรื่องนี้นะครับสิ่งนี้พี่น้องครับทำให้เราเห็นว่ามนุษย์เป็นคนบาปและช่วยตัวเองให้พ้นบาปไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งพระเจ้าพี่น้องครับเอซาวไม่ได้ถือว่าพระสัญญาของพระเจ้านั้นสำคัญ วันหนึ่งนะครับเขากลับออกมาจากป่าด้วยความหิวมากนะครับจึงได้แลกสิทธิบุตรหัวปีของเขานะครับกับยาโคบด้วยอาหารเพียงมื้อเดียวเอสาวถือว่าสิ่งที่พระเจ้าได้สัญญากับอับราฮัมนั้นเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยนะครับส่วนยาโคบนะครับถือว่าเรื่องนี้นั้นสำคัญมากนะครับนั่นคือความแตกต่างกันระหว่างยาโคบกับเอสาวนะครับประการที่3พี่น้องครับยาโคบหนีจากเอสาวไปเมืองฮารานนะครับในปฐมกาลบทที่27ข้อ41ถึง44และบทที่28ข้อ10ถึง15
ฝ่ายเอซาวเกลียดชังยาโคบ เพราะเรื่องพรที่บิดาอวยพรเขา เอซาวรำพึงในใจว่า วันไว้ทุกข์พ่อใกล้เข้ามาแล้ว วันนั้น ข้าจะฆ่ายาโคบน้องชายของข้าเสีย แต่มีคนบอกถ้อยคำของเอซาวบุตรชายคนโตแก่เรเบคา นางให้คนไปเรียกยาโคบบุตรชายคนเล็กของนางมา และพูดกับเขาว่า นี่แน่เอซาวพี่ชายของเจ้าปลอบใจตนเองด้วยการจะฆ่าเจ้า เพราะฉะนั้นลูกเอ๋ยเชื่อฟังแม่ ลุกขึ้นหนีไปหาลาบันพี่ชายของแม่ที่ฮาราน และอยู่กับเขาชั่วคราวจนกว่าความเกรี้ยวกราดของพี่ชายเจ้าจะคลายลง ความฝันของยาโคบที่เบธเอล ยาโคบออกจากเบเออเชบาเดินไปยังฮารานเขามาถึงที่แห่งหนึ่งและพักอยู่ที่นั่นในคืนนั้นเพราะดวงอาทิตย์ตกแล้วเขาเอาหินก้อนหนึ่งมาหนุนศีรษะแล้วนอนลงที่นั่นเขาฝันว่ามีบันไดอันหนึ่งตั้งขึ้นบนแผ่นดินโลกยอดถึงฟ้าสวรรค์ทูตทั้งหลายของพระเจ้ากำลังขึ้นลงอยู่บนนั้นพระยาเวห์ทรงยืนเหนือบันไดและตรัสว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้าและพระเจ้าของอิสอัคแผ่นดินซึ่งเจ้านอนอยู่นั้นเราจะให้แก่เจ้าและเชื้อสายของเจ้าเชื้อสายของเจ้าจะเป็นเหมือนผงคลีบนแผ่นดินเจ้าจะแผ่กว้างออกไปทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกทางทิศเหนือและทิศใต้พงพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดจะได้รับพรเพราะเจ้าและเพราะเชื้อสายของเจ้านี่แน่เราอยู่กับเจ้าและจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไปและจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้เพราะเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้าจนกว่าเราจะได้ทำสิ่งซึ่งเราพูดไว้กับเจ้า
และพี่น้องครับเอซาวโกรธยาโคบอย่างมากเพราะยาโคบได้สิทธิบุตรหัวปีและคำอวยพรจากพ่อเขาจึงอยากจะฆ่าน้องชายของตนเองนะครับจำได้ไหมครับในบทที่ผ่านมามีคนหนึ่งเหมือนกันที่ฆ่าน้องชายนะครับนั่นคือใครครับคาอินนะครับคาอินได้ฆ่าอาเบลนะครับและจิตใจของเอซาวในเวลานี้ก็คืออยากจะฆ่าน้องชายด้วยแต่แม่ของเขานะครับได้ยินเรื่องนี้นะครับจึงเตือนยาโคบนะครับน้องชายให้หนีไปอยู่กับญาติที่เมืองฮารานเราจำเมืองฮารานได้ไหมครับฮารานคือเมืองที่อับราฮัมเคยอยู่ก่อนที่จะมาอยู่คานาอันและก็ที่ฮารานนั้นพ่อของอับราฮัมนะครับก็ได้เสียชีวิตที่นั่น ยาโคบออกเดินทางตามลำพังพี่น้องครับในคืนหนึ่งนะครับเมื่อเขานอนหลับในป่านะครับเขานอนฝันเห็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับและพระเจ้านะครับได้เสด็จมาแล้วก็พูดกับเขาในความฝันนั้นแล้วก็ได้ให้เขาเห็นนะครับบันไดอันหนึ่งตั้งอยู่นะครับเชิงบันไดนั้นอยู่บนแผ่นดินโลกแต่หัวบันไดนั้นนะครับไปถึงฟ้าสวรรค์นะครับและพระเจ้าทรงประทับอยู่เหนือบันไดนั้นพี่น้องครับและพระเจ้าทรงสำแดงให้ยาโคบนะครับเห็นว่ามีทางหนึ่งที่พระเจ้าได้เตรียมไว้นะครับสำหรับมนุษย์คือการที่จะให้พระผู้ช่วยให้รอดเกิดในเชื้อสายของยาโคบผู้นั้นจะเป็นเหมือนกับบันไดพี่น้องครับผู้นั้นจะเป็นเหมือนบันไดที่เชื่อมต่อระหว่างโลกนี้กับแผ่นดินสวรรค์นะครับบันไดที่ยาโคบเห็นนั้นนะครับและก็มนุษย์โลกสามารถที่จะคืนดีกับพระเจ้าโดยผ่านพระผู้ช่วยให้รอดนั้นนะครับแม้ว่ามนุษย์จะถูกตัดขาดไปจากพระเจ้านะครับเนื่องจากความบาปของอาดัมแต่พระเจ้านั้นจะยังทรงส่งพระผู้ช่วยให้รอดมาเพื่อให้มนุษย์นั้นคืนดีกับพระองค์พี่น้องครับยาโคบเชื่อพระวจนะของพระเจ้าและได้ถวายเครื่องบูชาแด่พระองค์นะครับเขารู้ว่าพระสัญญาที่พระเจ้าให้แก่อับราฮัมและอิสอัคนั้นได้ตกทอดมาถึงตัวเขาเองด้วยพี่น้องครับนี่ทำให้เราเห็นว่ามนุษย์ต้องเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าและวางใจในพระองค์จึงจะเป็นที่พอพระทัยพระองค์ ประการที่4ครับพระเจ้าให้ชื่อใหม่แก่ยาโคบนะครับพระเจ้าให้ชื่อใหม่แก่ยาโคบพี่น้องครับในปฐมกาลบทที่32ข้อที่23ถึง30นะครับ
เหลือยาโคบอยู่แต่ผู้เดียวมีบุรุษผู้หนึ่งมาปล้ำกับเขาจนรุ่งสางเมื่อบุรุษผู้นั้นเห็นว่าจะเอาชนะยาโคบไม่ได้ก็แตะที่ข้อต่อสะโพกของยาโคบขณะที่ปล้ำสู้กันข้อต่อสะโพกของยาโคบก็เคลื่อน บุรุษนั้นจึงว่าปล่อยเราไปเถิดเพราะใกล้สว่างแล้วแต่ยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านไปนอกจากท่านจะอวยพรแก่ข้าพเจ้าบุรุษผู้นั้นจึงถามยาโคบว่าเจ้าชื่ออะไรยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าชื่อยาโคบ บุรุษนั้นจึงว่าเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไปแต่จะเรียกว่าอิสราเอลเพราะเจ้าต่อสู้กับพระเจ้าและมนุษย์และได้ชัยชนะยาโคบจึงถามบุรุษผู้นั้นว่า ขอท่านบอกข้าพเจ้าว่าท่านชื่ออะไรแต่บุรุษนั้นกล่าวว่าทำไมเจ้าจึงถามชื่อเราแล้วก็อวยพรยาโคบที่นั่น ยาโคบจึงเรียกสถานที่นั้นว่าเปนีเอล กล่าวว่าเพราะข้าพเจ้าได้เห็นพระเจ้าต่อหน้าข้าพเจ้าและพระองค์ทรงไว้ชีวิตข้าพเจ้า
พี่น้องครับยาโคบเดินทางต่อไปจนถึงเมืองฮารานและก็ได้ภรรยาที่นั่นและอาศัยอยู่ที่เมืองนั้นเป็นเวลานานครับเขาก็มีลูกชายทั้งหมด12คนนะครับเมื่อถึงเวลาแล้วนะครับพระเจ้าได้สั่งให้เขากลับไปอยู่เมืองคานาอันนะครับซึ่งเป็นเมืองแห่งพระสัญญา พระเจ้าปกป้องยาโคบและอวยพรแก่เขาในทุกๆด้านแต่งานที่พระเจ้ากำลังทำในชีวิตของเขานั้นพี่น้องครับยังไม่เสร็จนะครับครั้งหนึ่งนะครับพระเจ้าปรากฏแก่ยาโคบแต่เป็นลักษณะของผู้ชายนะครับที่ปล้ำสู้กับยาโคบยาโคบขอพรนะครับจากพระเจ้าและได้รับพรนะครับและพระเจ้าก็ได้ให้ชื่อใหม่แก่ยาโคบนะครับชื่อใหม่ของยาโคบนั้นก็คืออิสราเอลนะครับอิสราเอลนะครับชื่อเดิมของเขาคือยาโคบนะครับซึ่งแปลว่าเขาจับส้นเท้าซึ่งเป็นสำนวนของคนยิวหมายถึงเขาหลอกลวงนั่นเองนะครับส่วนอิสราเอลพี่น้องครับแปลว่าเขาผู้ปล้ำสู้กับพระเจ้านะครับหรือนะครับชายผู้ปล้ำสู้กับพระเจ้านั่นเองนะครับสิ่งนี้นะครับเราเห็นว่าแม้วันเวลาจะผ่านไปเรายังเห็นพระลักษณะของพระเจ้าที่ชัดเจนก็คือพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและไม่เปลี่ยนแปลงนะครับและพี่น้องครับและนี่คือบทเรียนของเราในวันนี้นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับเราจะพบเจอกันในบทเรียนในครั้งหน้า